เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาอีกครั้งในนิยายวายเรื่องโปรเจกต์ลับไวรัสล้างโลกโดยคนที่เขียนปลาทองหัววุ้นตอนที่ สิบสาม นะครับถ้าใครสนใจ E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปอุดหนุนคนที่เขียนกันเยอะๆนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนที่ สิบสาม จะเอายังไงกับเขาดี นินิวใจเย็นไว้นะ ผมรีบพยุงนินิวไว้เมื่อเธอทำท่าจะล้มอยู่ตรงนั้น ไม่จริง มันไม่จริงใช่ไหม วิน วิน นินิวทรุดตัวลงพร้อมกับร้องไห้ออกมาอย่างหนักจนเธอถึงกับเป็นลม นินิว นินิว ผมพยุงเธอเอาไว้พร้อมกับพยายามจะหาอะไรมาพัดให้อากาศถ่ายเท นี่แกทำบ้าอะไรวะ คูเปอร์ที่เห็นก็เข้าไปกระชากคอเสื้อของแม็กซ์อย่างโมโหสายตาของคูเปอร์น่ากลัวมากราวกับเขาต้องการจะฆ่าแม็กซ์ให้ตาย ซึ่งทุกคนก็ไม่มีใครคิดจะห้ามเพราะทุกคนเห็นสิ่งที่แม็กซ์ทำซึ่งมันเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ ทำไมล่ะวะ ก็ยีนั่นดันช้าเองนี่ แล้วมันก็อยากเป็นฮีโร่ลงไปช่วยเองไม่ใช่หรือไง มันตายของมันเองแล้วมาโทษฉันได้ยังไง ตายเองงั้นเหรอ ถ้าไม่ใช่เพราะนายผลักเธอล้ม วินก็ไม่ต้องลงไปช่วยแล้วโดนกัดแบบนั้นไหม ทำไมนายมันเห็นแก่ตัวแบบนี้ ผมพูดออกไปด้วยอารมณ์โมโหสุดๆวินไม่ควรต้องมาตายแบบนี้ ก็แล้วยังไงอะ จะให้ฉันตายอยู่ตรงนั้นหรือไง พวกนายมันก็เห็นแก่ตัวเหมือนกันนั่นแหละเห็นแก่ตัวงั้นเหรอ พวกเราเนี่ยนะ ที่เห็นแก่ตัว คูเปอร์ที่ได้ยินแม็กซ์พูดแบบนั้นเขาก็สาวหมัดเข้าไปที่หน้าของแม็กซ์เต็มแรง ก่อนทั้งสองจะเริ่มต่อสู้กันบนรถจนเกิดเสียงดังขึ้น ทุกคนใจเย็นๆก่อนได้ไหม เสียงของพวกนายมันล่อพวกซอมบี้เข้ามาเพียบเลยนะ กิวตะโกนขึ้นเมื่อตอนนี้รถไม่สามารถขับต่อได้เพราะมีซอมบี้ราวๆห้าสิบตัวกำลังล้อมรถของพวกเราเอาไว้ และเด็กสาวที่รอดมาได้ก็เอาแต่นั่งร้องไห้ตัวสั่นเพราะความกลัวและเสียขวัญ ทั้งสองก็เอาแต่สู้กัน นินิวก็เป็นลมไม่ได้สติสถานการณ์ตอนนี้มันแย่มาก หยุดได้แล้ว ผมตะโกนออกมาอย่างเหลืออดแต่ทั้งสองกลับไม่มีใครหยุดเลย ผมก็เลยหันไปมองเด็กสาวคนนั้นก่อนจะให้เธอเข้ามาดูแลนินิวแทน หลังจากนั้นผมก็มองทั้งสองคนอย่างโมโห ผมหยิบกระทะประจำตัวของตัวเองแล้วเดินไปหาทั้งสองคน ฉันบอกให้หยุดไงเจ้าพวกบ้า ผมพยายามจะเข้าไปแยกทั้งสองออกจากกันแต่เหมือนทั้งสองจะไม่มีใครยอมใคร แล้วทำไมฉันต้องหยุดด้วยล่ะไอ้บ้านี่มันต่อยฉัน มันจะอะไรกันนักกันหนากับแค่เพื่อนตายไปคนเดียว แค่เพื่อนตายไปคนเดียว นี่เขาพูดออกมาได้ยังไง แค่เพื่อนตายไปคนเดียวเหรอ ผมเข้าไปเอากระทะฟาดใส่แม็กทันทีจนแม็กล้มลง มึงรู้ไหม ว่าสิ่งที่มึงทำ มันทำให้ภรรยาคนหนึ่งต้องเสียสามี ทำให้เด็กที่กำลังจะเกิดมาต้องเสียพ่อ ทั้งๆที่ยังมีโอกาสได้เห็นหน้ากัน แล้วมึงยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอวะฮะ ว่าแค่เพื่อนตายไปคนเดียว ผมกระหน่ำฟาดกระทะใส่แม็กซ์ไม่ยั้งพร้อมกับใช้เท้าทั้งเตะทั้งถีบอย่างโมโห แม็กซ์พยายามเอาแขนบังกระทะของผมไว้แต่ถึงจะบังยังไงก็บังไม่มิดหรอก คีตะพอแล้ว ตอนนี้กลายเป็นคูเปอร์ที่ต้องเป็นฝ่ายเข้ามากอดผมเอาไว้เพื่อให้ผมหยุดตีแม็กซ์แทน ก็ได้ หยุดก็ได้ ผมพยายามจะสงบอารมณ์แต่พอเห็นหน้าแม็กซ์แล้วมันทำให้ผมยิ่งโมโห ผมก็เลยจัดการเอากระทะฟาดหัวไปอีกทีจนเขาสลบคาที่ ทุกอย่างเลยตกอยู่ในความเงียบ นายทำดีมาก กิลที่เห็นแบบนั้นก็ยกนิ้วโป้งมาให้ผมซึ่งเด็กๆที่เห็นก็ยกนิ้วโป้งน้อยๆมาให้ผมเหมือนกันเอาชุดนี้ไปโยนไว้หลังรถเถอะ เห็นหน้าแล้วอยากจะเอากระทะฟาดหัวอีกสักที ผมได้แต่ยืนมองคูเปอร์ที่จับขาอีกคนแล้วลากไปตามทางก่อนจะโยนแม็กซ์ให้นอนแอ้งแม้งอยู่ที่หลังรถอย่างไม่ใยดี ผมหันไปมองตามเสียงก็พบว่านินิวเริ่มรู้สึกตัวแล้ว นินิว ทำใจดีๆไว้นะ ผมเปิดกระเป๋าและหยิบชุดปฐมพยาบาลออกมาพร้อมกับหยิบยาดมมาสายไปสายมาตรงจมูกของนินิวพร้อมกับพัดให้อากาศถ่ายเท
คีตะ มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม
วินเขายังไม่ตายใช่ไหม นินิวพยายามจะมองไปรอบๆเพื่อมองหาวินพร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมา ผมเลยได้แต่ดึงนินิวเข้ามากอดเอาไว้ นินิวก็ปล่อยโฮออกมาอย่างเสียใจ ผมไม่รู้จะปลอบเธอยังไงเลยได้แต่กอดพร้อมกับลูบหลังเธอเบาๆ
หนูขอโทษ เพราะพี่เข้ามาช่วยหนูแท้ๆ เขาก็เลยต้องมาตาย
และเด็กสาวคนนั้นก็ปล่อยโฮออกมาอีกคน เรื่องนี้เธอไม่ผิดหรอก ไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องนี้ขึ้น ตอนนี้วินไม่อยู่แล้ว เธอต้องเข้มแข็งไว้นะ คูเปอร์พูดออกมา แต่เหมือนตอนนี้นินิวจะเสียใจมากจากการจากไปของวิน ผมเองก็เสียใจไม่ต่างกันเพราะวินเขาเป็นคนดีและเป็นเพื่อนที่ดีแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกันไม่นานก็ตาม ฉันรู้ว่าการสูญเสียคนที่เรารักมันรู้สึกยังไง แต่เธอต้องเข้มแข็งให้ได้ เพื่อลูกของพวกเธอนะ วินได้ฝากสิ่งที่เขารักที่สุดไว้กับเธอแล้วล่ะ คูเปอร์จับมือของนินิววางบนท้องของเธอ ก่อนตายวินเขาฝากให้เธอดูแลลูกให้ดี เพราะงั้นเข้มแข็งไว้นะ อย่างน้อยก็ยังมีพวกเราคอยช่วยเหลือเธออยู่นะ ผมได้แต่ลูบหลังเพื่อปลอบนินิวจนเธอเริ่มหยุดร้อง
พี่นินิวยังมีพวกเรานะครับ
ดีเจเข้ามาจับมือนินิวเอาไว้
จริงด้วย พวกเรารอที่จะได้เล่นกับน้องอยู่นะครับ
ทีโอเองก็เข้ามาจับมืออีกข้างของนินิวเพื่อจะให้กำลังใจเธอ ขอบใจมากนะ ขอบใจจริงๆ นินิวดึงทั้งสองคนมากอดเอาไว้ ผมเลยปล่อยให้นินิวอยู่กับเด็กๆ กับเด็กสาวคนนั้นไป ก่อนผมจะเดินมาหากิวที่นั่งอยู่ตรงที่นั่งคนขับ และตอนนี้พวกซอมบี้มันก็พากันทุบและเอาเล็บขูดกระจกหน้ารถเต็มไปหมด และไม่ใช่แค่หน้ารถอย่างเดียว ตอนนี้รอบๆรถก็เต็มไปด้วยพวกซอมบี้ แบบนี้เราไปต่อไม่ได้นะ พวกมันมากันเยอะมาก แต่โชคดีที่รถเราคันใหญ่ พวกมันเลยโยกรถเราไปมาไม่ได้ เราคงต้องรอจนกว่าจะเช้า แล้วกิวก็รูดม่านปิดกระจกหน้ารถเอาไว้เพื่อไม่ให้ซอมบี้เห็นพวกเรา นายรู้เส้นทางใช่ไหม คูเปอร์เดินมาดู รู้สิ เดี๋ยวฉันจะพาทุกคนไปเอง แล้วพวกนายจะเอายังไงกับหมอนั่น กิวถามด้วยสีหน้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฉันก็ไม่รู้ แต่เขาเป็นตัวอันตราย ไม่รู้ว่าเขาจะทำแบบนี้กับใครอีกไหม ผมได้แต่พยักหน้าเห็นด้วย เขาสามารถทำได้ทุกอย่างโดยไม่สนใจเลยว่าคนอื่นจะเป็นยังไง ตอนแรกเขาก็เอามีดจี้คอฉันเพื่อขโมยรถ ครั้งนี้เขาทำให้วินต้องตาย ฉันรู้ว่าในสถานการณ์แบบนี้มันก็ต้องเอาตัวรอดกันทั้งนั้น แต่สิ่งที่เขาทำมันเป็นอันตรายกับทุกคน แล้วนายคิดว่ายังไง ผมมองไปที่กิว จริงๆ แล้วฉันก็สงสัยเขาเรื่องหนึ่ง ก่อนที่เขาจะเข้ามา ฉันเองก็มีเพื่อนที่เป็นรปภเหมือนกัน เพื่อนฉันเจอแม็กซ์ที่รถน้ำมันหมดอยู่ตรงหน้าธนาคาร พวกเราเลยออกไปช่วยเขา ตอนนั้นพวกซอมบี้มันเยอะมาก แต่เพื่อนฉันก็อยากจะช่วย เราก็เลยวิ่งไปช่วยเขาออกมา แต่ตอนที่วิ่งกลับมามีเพียงแม็กซ์ที่วิ่งตามมา พอฉันหันไปดูก็พบว่าเพื่อนฉันโดนซอมบี้พวกนั้นกัดจนตายไปแล้ว ทั้งๆที่ก่อนที่เขาจะมาทำงานรปภเขาเป็นนักวิ่งมาก่อน แต่แม็กซ์บอกว่าเขาสะดุดล้มจนโดนซอมบี้กัดซึ่งฉันก็สงสัยมาตลอด ว่าเขาไม่น่าจะสะดุดล้มแบบนั้น ตอนแรกที่กิวช่วยพวกเราไว้เหมือนเขาก็พยายามจะบอกอะไรสักอย่างก่อนที่แม็กซ์จะเดินออกมา แล้วจะเอายังไงกับเขาดี บอกตามตรงผมไม่อยากเดินทางไปกับเขาเลย เราคงทำอะไรไม่ได้ ถ้าเราฆ่าเขาเราก็คงไม่ต่างอะไรกับเขา หลังจากนี้เราคงต้องระวังตัวเองให้มากขึ้น แล้วอย่าไว้ใจเขาเพราะเราก็ไม่รู้ว่า เขาจะหักหลังหรือทำอะไรอีกบ้าง ผมก็พอจะเข้าใจในสิ่งที่คูเปอร์พูดออกมาอยู่หรอก ถึงยังไงเขาก็คนเหมือนกัน งั้นก็ไปพักผ่อนกันก่อนเถอะ ยิ่งพวกเราคุยกันพวกมันก็ยิ่งแห่กันมาเยอะขึ้น ผมกับกิวเลยได้แต่พยักหน้าก่อนจะเดินไปหาที่นอน ผมเดินกลับมาหานินิวที่นั่งเล่นอยู่กับเด็กๆ แม้ว่าตาเธอยังแดงๆเพราะร้องไห้อยู่ก็ตาม นอนพักเธอนินิว พรุ่งนี้จะได้มีแรงสู้ต่อนะ หวังว่านินิวจะกลับมาเข้มแข็งได้เร็วๆ เพราะเธอยังมีลูกเหลืออีกคนที่ต้องดูแล อืม นอนกันเถอะนะเด็กๆ นินิวปรับเบาะเอนนอนให้กับผู้เด็กๆ ก่อนเธอจะได้ไปนอนที่เก้าอี้ข้างๆ โดยมีเด็กสาวคนนั้นนอนอยู่ด้วย ผมกับคูเปอร์เลยเลือกนอนที่ด้านหลังพวกเขา เพื่อกั้นระหว่างพวกเขากับแม็กซ์เอาไว้ เพราะพวกเรากลัวว่าถ้าเขาจะฟื้นขึ้นมาแล้วทำอะไรไม่ดีอีก นายโอเคไหม คูเปอร์ที่นอนข้างๆผมหันกลับมาหาผมพร้อมกับพูดกระซิบเบาๆ ไม่ให้พวกซอมบี้ได้ยิน อืม ฉันไม่เป็นไร ถึงจะเสียใจที่วินตาย แต่เราก็ต้องเอาตัวรอดกันต่อไป ฉันไม่เคยเห็นนายฟิลขาดแบบนั้นมาก่อนเลยนะ น่ากลัวสุดๆไปเลยล่ะ คูเปอร์พูดพร้อมกับทำท่ากลัวๆ แต่จากที่ดูเขาไม่ได้กลัวจริงๆหรอก เขาคงอยากให้ผมรู้สึกดีขึ้นเลยพยายามจะแหย่ผมเล่น ผมเลยได้แต่ยิ้มขำก็จะขยับเข้าไปนอนซุกอกของคูเปอร์ ถ้านายไม่ห้ามนะ ฉันจะจัดการเจ้านั่นให้เละเลย พูดแล้วของขึ้นอยากจะเข้าไปซ้ำเจ้านั่นอีกรอบเลย นั่นสินะ แต่ฉันไม่อยากให้นายทำอย่างนั้นหรอก ทำไมล่ะ หรือว่านายเข้าข้างเจ้านั่น ถ้าใช่ผมจะเอากระทะฟาดเขาอีกคนแน่ เพราะฉันกลัวนายบาดเจ็บต่างหาก ให้ฉันจัดการก็พอแล้ว แล้วไป ฉันไม่เป็นไรหรอกนะ ฉันแข็งแรงจะตาย ผมไม่ได้เป็นคนอ่อนแอสักหน่อยนึง แข็งแรงจริงหรือเปล่าเนอะ เอาไว้ฉันจะพิสูจน์อีกทีดีไหม ฮะ พิสูจน์ยังไงอะ ทำไมคำพูดของเขาทำเอาผมเสียวประตูหลัง เอ้ย สันหลังแปลกๆ แต่แทนที่เขาจะพูดตอบเขากลับแสยะยิ้มออกมา มันเป็นรอยยิ้มที่โรคจิตสุดๆ แค่เห็นก็รู้ได้ทันทีเลยว่าเขาหมายถึงอะไร ไอ้หืน ไม่น่าถามเลยผม ผมเลยพลิกตัวนอนหันหลังให้ แต่สุดท้ายผมก็โดนเขานอนกอดจากทางด้านหลังแทน ฉันยังไม่ได้บอกเลยนะว่าจะพิสูจน์ยังไง นายก็คิดไปก่อนแล้วเนี่ย ใครกันแน่นะที่หืน หา ผมเนี่ยนะหืน หรือไม่จริงล่ะ แค่เห็นหน้านายก็รู้แล้ว สีหน้าของเขามันบอกมาหมดแล้ว ก็ใช่ เห็นไหมล่ะ และยังมีหน้ามาว่าคนอื่นหืนอีก ผมเลยจัดการดีหน้าผากเข้าไปหนึ่งที โอ๊ะ ทำร้ายสามีแบบนี้ ครั้งหน้าจะเอาคืนให้หน้าดูเลย คูเปอร์ยิ้มออกมาก่อนจะกอดผมแน่นขึ้น ไม่คุยด้วยแล้ว ผมตัดบทแล้วพยายามจะนอนโดยมีคูเปอร์ได้แต่ขำพร้อมกับนอนกอดผมไว้ และเพราะความเหนื่อยและความเศร้าผมเลยเผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้ เอาเลยก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ สิบสาม นะครับ ไม่อยากฆ่าเขา เพราะว่ากลัวจะเป็นเหมือนเขา เออ คำนี้มันก็ดีนะ แหมแต่ถ้าทำขนาดนี้แล้วก็เออโยนมันลงไปเหอะ ไหนๆซอมบี้ก็ขวางรถแล้วก็โยนมันเป็นเหยื่อล่อไป <laughs> แล้วก็ขับรถหนี ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คนนักเขียนปลาทองหัววุ้นด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนนักเขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจะแ
สวัสดีครับผม vatanabe ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยัง
ยัง
อาบอาบอาบน้ำยัง
ยัง
จะจะจะนอนยัง
ยัง
ดูดูดูคลิปยัง
ยัง
กดกดกดไลค์ยัง
ยัง
กดกดกด sub ยัง
ยัง
กดกดกดดิ่งยัง
ยัง
จะจะจะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด